ของแรงเอาให้ไว จองให้ทันนะครับ ใครจองไม่ทันเสียใจอย่างแน่นอนครับ โทรเข้ามาด่วนตอนนี้เลย ผมรอรับสายทุกท่านอยู่นะครับ วันพรุ่งนี้พร้อมจัดส่งให้ทันที นี่คือเหรียญยืนพระพุทธเจ้า10 ชาติ เป็นเหรียญยืนรุ่นที่2ของหลวงปู่จื่อพันธมุตโต วัดเขาตะเงาะอุดมพรอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ผมได้มาแค่1ลังเท่านั้นนะครับ1ลังมีแค่50เหรียญผมคิดว่าไม่เกินวันพรุ่งนี้เช้ายอดจองเต็มอย่างแน่นอนครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างสมทบทุนร่วมก่อสร้างพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดเขาตะเงาะอุดมพร จัดสร้างน้อย40ลังลังละ50เหรียญรวมจำนวนการจัดสร้าง 2,000 องค์เท่านั้น อนาคตคงต้องพลิกแผ่นดินตามหากันอย่างแน่นอนครับตอนนี้ในกลุ่มหลวงปู่จื่อประมูลกันจบเนื้อล่างๆอย่างเช่นเนื้อทองแดงเหรียญละ 1,000 บาทขึ้นนะครับราคาสุดพิเศษ สำหรับพี่ๆ FC ช่องตูมตามรีวิวพระทุกท่าน เพียงลุ้นละ650 บาท จัดส่งฟรีท่านไหนรับ3ลุ้น 1,800 บาทจัดส่งฟรีผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ แกะได้เหรียญไหนก็คุ้มนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มีแต่เหรียญสวยๆนะครับการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำในลัง1เหรียญการันตีเนื้อเงินลงยาราชาวดีในลัง1เหรียญการันตีเนื้อเงินลงยาแดงในลัง1เหรียญ การันตีเนื้อเงินลงยาน้ำเงินในลัง1เหรียญรวมการันตีเนื้อเงินในลัง4เหรียญครับการันตีเนื้อนวะโลหะในลัง6เหรียญ เนื้อนวะโลหะหน้ากากชุบทองฝังเพชร1เหรียญ เนื้อนวะหน้ากากเงินลงยาฟ้า1เหรียญเนื้อนวะสังคติทองคำ1เหรียญเนื้อนวะลงยาแดง1เหรียญเนื้อนวะลงยาน้ำเงิน1เหรียญ เนื้อนวะพรายทองลายเสือ1เหรียญและยังได้ลุ้นเนื้อถึง50รายการไม่ว่าท่านจะปิดกี่ลุ้นท่านก็จะได้ไม่ซ้ำกันแม้แต่รายการเดียวครับท่านไหนที่ไม่ทันเหรียญยืนพระพุทธเจ้า10 ชาติของหลวงปู่ศิลานะครับแต่ตอนนี้ทุกท่านที่ฟังผมอยู่ในขณะนี้ ทุกท่าน ทันเหรียญยืนพระพุทธเจ้า10 ชาติของหลวงปู่จือนะครับเอาให้ไว อย่าคิดนานถ้าคิดนานก็ไม่ทันเขาแน่นอนครับโทรด่วนตอนนี้เลยหรือจะแชทไลน์มาตอนนี้ก็ได้นะครับพิธีพุทธาเทวาภิเษก วันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาโดยหลวงปู่จื่อท่านเมตตา อธิษฐานจิตปลุกเสก พร้อมด้วยคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลัง